โอเค เราจะมารีวิวเกม TurbopropFlight Simulator ฟังใหม่นะ TurbopropFlight Simulator คำว่า Flight นะติดมาจาก Space Flight Simulator ไอ้มีเครื่องบิน take off ทั้งข้างหลังด้วยอะ เครื่องบินลำนี้ลงจอดบนน้ำเลยด้วยนะ พันกว่ามั้งจำไม่ได้ สตาร์ทเครื่องยนต์ก่อน สตาร์ทเครื่อง อวัตเตอโอเค เอ้า ดับทำไมเครื่องยนต์ สตาร์ทดี What the เดี๋ยวดับเครื่องยนต์ทั้งสองข้างก่อน take สอง take สอง โอเค take สองได้แล้ว คลิปนี้จะไม่ตัดต่ออะไร เอาแบบ real ๆแบบนี้แหละ เสียงเงียบๆได้ยินแค่เสียงผม Reverse Sir Reverse Thrust เบรก เบรก ค่อยๆเบรก เครื่องบินเขาไม่ได้ take off กันตรงนี้ ไป take off ที่รันเวย์ ใน จี ที เอ มีคน take off ผิดหลายคนเลย เดี๋ยวพาเครื่องบินไปตั้งลำที่รันเวย์ก่อน เดี๋ยวค่อยมากันใหม่ กาง flap take off ได้ มันไม่มี เอ ที ซี หอบังคับการบินอะ เอ ที ซี เงียบแป๊บ โอเค รอ วี ทู ก่อน เลยรันเวย์ วี ทู โอเค วี ทู เก็บล้อ ปิดแฟบ ทำอะไรดีอ่ะ เอาลงจอดบนน้ำเล่นดีกว่า มันลงได้จริงๆนะไอ้ลำนี้ ถ้าเกิดไม่เชื่อดู โอเค เหมือนกับลงจอดธรรมดาก็แค่ไม่ต้องกางล้อ เปิดแต่แฟลปก็พอ มันคือเครื่อง มันคือเครื่องบินน้ำ ไม่รู้เขาลงจอดจอดกันแบบนี้หรือเปล่า เดี๋ยวผมลงจอดแบบนี้ ทำไม มันน่าจะได้ต้นแบบมาจากเครื่องบินอะไรสักอย่างเนี่ยจำชื่อไม่ได้ ประมาณนั้นแหละ เพราะใบพัดมันหันมาข้างหลังเหมือนกัน จำชื่อรุ่นไม่ได้นะลำนั้น ลดความเร็ว โอเค เตรียมตัวลงจอด ไม่ลงจอดไกล มันมี autopilot ด้วย ลงจอด ลงจอดได้ไหม เบรก สะบัดเครื่องบิน เรียบร้อยแล้วเครื่องบินเรา ลงจอดได้แล้ว เราจะ take off กัน เร่งเครื่องเพื่อ take off มันยากกว่า take off บนพื้น มันต้องสู้กระแสน้ำไปนี่แหละ โอเค take off ปิดแฟลป Flap zero Autopilot มันใช้ยังไงเหรอ กดมาที่ autopilot แล้วก็กดตรง set set ไปลงจอดที่สนามบินไหน ลงนี้ กดลงข้างบน กดตรงนี้ ปล่อยให้มันไปลงจอดเอง Genius ขี้เกียจลงจอดก็ทำแบบนี้ ถ้าเกิดใครอยากจับอะ ไม่อยากจับดิ อยากรออะ ทำแบบนี้เลย ลงจอดเอง เบรกเองทุกอย่าง มันบางทีมันฉลาดกว่าคนบางคนอีกนะ ไม่เอาไม่เอาเดี๋ยวช่องกูบิน โอเค มันเลี้ยวเองละ มันลงจอดเองได้ auto landing เรา landing เสร็จปุ๊บ เราจอดเสร็จปุ๊บ ปิดคลิปกันเลย เกมนี้มันลงจากเครื่องบินได้ด้วยนะ แต่ต้องทำภารกิจ ที่สี่มั้งจำไม่ได้ น่าจะภารกิจที่สี่มันก็ที่สาม ลงจอด auto landing ชีวิตจริงมันมีอยู่ไม่ใช่เหรอ ลงจอดแบบนี้ ไม่ต้องลงจอดเอง น่าจะมีนะ น่าจะ น่าจะ ถ้าเกิดใครรู้อะไรบอกด้วย มดไม่ขึ้นบ้าน มดไม่ขึ้นบ้านแล้ว เมื่อกี้พูดอะไร ขึ้น อะไรคือขึ้น อะเฮือลงจอดแล้ว เกลียดเสียงตัวเองว่ะ ลงจอดที่ ที่ลงหลุมจอดที่ เอ วัน ผมเรียกอย่างนี้นะ หลุมจอด ต้องแท็กซี่ ต้องตามแท็กซี่เวไป แท็กซี่ หมุน สนามบินนี้ก็เป็นสนามที่ใหญ่พอสมควร วันนี้สนามบินทหารด้วยนะ แถมมีเกาะสองด้วย เดี๋ยวพาไปดูเกาะสอง คลิปหน้านะ คลิปหน้า ขออนุญาตตัดไปตอนจอดเสร็จแล้วก็แล้วกัน จอด กระตุก ตอนเลี้ยวกระตุก เสียงมันกระตุกด้วยไหมเนี่ย น่าจะไม่กระตุกด้วย ลงจอดเสร็จแล้วก็ ลงจากเครื่องบิน ต้องทำภารกิจเสร็จก่อนนะ ไม่ค่อยจะได้ ลงไปเลย เครื่องบินลำนี้ ก็คือเครื่องบินของเรา สำหรับคลิปนี้ ผมกับ Turbopropflightsimulator ขอลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย see you again next time.